เราจะมาเริ่มต้นข่าวนี้กันค่ะ เบื้องหลังของละครเกมล่าทรชนนะคะ ของค่ายเมตตาและมหานิยมค่ะ ก็เป็นฉากที่แต้วณฐพรนะคะ ถึงกับบอกว่าโอ้โหได้อ่านซีนนี้บทนี้แล้วค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะ ฉากที่ว่านี้ก็คือว่าเจนรีซึ่งรับบทโดยแต้วนี่แหละค่ะ จะต้องเข้าไปอยู่ในคุก ซึ่งฉากที่ถ่ายทำเนี่ยก็เป็นโรงงานเก่า ก็จะได้เป็นคุกเนี่ยนะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นเบื้องหลังของเออภาพบรรยากาศแห่งความกลัวด้วยนะคะ แต่บอกว่ารู้สึกว่า
ค่ะ
ที่กลัวเนี่ย
สมจริงสมจัง
นอกจากว่าจะสมจริงสมจังแล้วเนี่ยจะต้องเข้ากับ คนคนนี้เลยค่ะ
นักแสดงคนนี้เลยค่ะ
ก็คือพี่นกสินจัยนะคะ รับบทเป็นพินค่ะ ซึ่งแต้วก็บอกว่าพออ่านบทแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้น แล้วพอเข้ามาถ่ายทำเนี่ยก็สมจริงสมจังมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังเป็นครั้งแรกอีกที่เล่นเป็นนักโทษนะคะ
อืม
ไม่ใช่แค่วันนี้ด้วยเป็นอาทิตย์นี้เลยดีกว่า เป็นอาทิตย์แห่งการรอคอย เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วค่ะ <laughs> ก็ก็แบบโอ้โห เข้มข้นมากๆ
โหดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบู๊แบบ แล้วก็แบบซีนอารมณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็เอาไว้ติดตามดีกว่าค่ะ แต่ก็ก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจเพราะน้องรู้สึกว่าเออฉากซีนในคุกหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่องราวหลายๆฉากมันก็มีอะไรที่แบบน่าสนุกอะค่ะ แล้วมันก็เป็นเป็นเป็นภาพที่แบบ ว่ามันเป็นภาพที่ที่ดูดูดีอะดูดูมันมันดีสำหรับแบบ ละครบูบูอย่างเงี้ยนะคะ
เรียกว่าฉากนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามีพี่นกสินจัยและยังมีแต้วเข้าไปอีกเนี่ย
อืม
ใช่
นะคะ
ใช่
ค่ะฉากนี้ถ่ายทำเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็แต้วตอนนี้ผลตรวจโควิดล่าสุดก็คือปลอดภัยไม่ติดเชื้อด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ